สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้พามากินนะคะ วันนี้พามาเที่ยวค่ะ เจดีย์วัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะ มาดูรอบๆกันนะคะ สวยไหมคะทุกคน วิวสวยมากเลยนะคะ ส่วนไหมแต่เราพูดดังไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีคนนั่งสมาธิอยู่นะคะ ขึ้นมาบนนี้อยู่ชั้น 5 นะคะ สวยมาก วิวดี อากาศดีมาก เดี๋ยวพาไปดูด้านนอกนะคะ วิวรอบวัดนะคะ ชั้น 5 นะคะ สวยมาก วิวสวยมากเลยค่ะ จุดนี้มีร้านไอศกรีมด้วยนะคะ มีที่นั่งพัก ศาลา บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ